ทิมพิธาและอดีตภรรยาเจอกันอีกครั้งค่ะต้องบอกว่าทิมและต่ายชุติมาเนี่ยร่วมเฟรมกันในการแสดงความยินดีกับน้องพี่พิมพ์จบอนุบาลมาแล้วล่ะค่ะต้องบอกว่าทิมและต่ายพร้อมหน้าพร้อมตายังคงทำหน้าที่คุณพ่อคุณแม่ที่ดีได้มีการออกมาโพสต์ภาพนะคะคลิปนี้เนี่ยก็เป็นการแสดงให้เห็นสำหรับเรื่องราวของคุณทิมพิธานักการเมืองหนุ่มและต่ายชุติมาทีปนาถเป็นนักแสดงสาวทั้งสองคนเนี่ยแม้จะเลิกลากันไปแล้วนะคะแต่ยังคงแบ่งเวลาดูแลลูกเป็นอย่างดีแล้วค่ะก่อนหน้าทิมและพี่พิมเองก็ติดเชื้อโควิด -19 รับการรักษาจนหายดีตรวจอีกทีคือไม่พบเชื้อแล้วแหละค่ะท่ามกลางความยินดีกันอย่างล้นหลามล่าสุดทิมได้โพสต์ภาพพร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูกแสดงความยินดีกับลูกสาวอย่างน้องพี่พิมพ์ที่เรียนจบชั้นอนุบาลและเตรียมตัวขึ้นชั้นประถมต่อไปพร้อมกับข้อความที่เป็นการแสดงความยินดีกับลูกสาวงานนี้ทางด้านของสาวแอฟทักษอรเองเนี่ยยังเข้ามาแสดงความยินดีด้วยเลยล่ะค่ะทางทีมงานเองก็ต้องขอแสดงความยินดีกับสาวน้อยด้วยค่ะ